แฟนจ๋าฉันมาแล้วจ้าอยู่นี่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆแฟนจ๋าเราเป็น
ผู้ชายทั้งประเทศโปรดฟัง
เมียบ่ได้แต่งคนนี้มันคิดหลาย กลัวบ่มีความหมาย กลัวไร้ค่า
ฟังพร้อมกันทั้งประเทศ
เมีย
28 สิงหาคมนี้ที่แรกในรายการแฟนจ๋า 4:30 นที่เดียวนะครับ
ช่วยเคารพกันในการเป็นภรรยา ด้วยการรักษา ฮักเดียวให้น้องแน่
ศุกร์นี้แล้วนะครับผมจะได้เจอกับพี่นางสิริพรนะครับกับเพลง MV ใหม่เมียบ่ได้แต่งนะครับผม
สดๆที่แฟนจ๋าเลยแต่ก่อนอื่นเลยนะครับถามก้านตองนิดนึงว่าถ้าเกิด
อ่าฮะ
ค่ะ
เราเป็นอย่างใน MV ปริญญาเจ็บเมื่อกี้จะบอกผู้ชายว่าอะไรฮะ
ค่ะ ก็จะบอกผู้ชายเราก็จะไม่พูดเหมือนเขานะเพราะว่าเราคิดว่าถ้าเกิดว่าผู้หญิงคนนั้นเขาดีกับเราก็ปล่อยเขาไปเพราะว่าเขาไม่ได้รักเราแล้วอะ
ครับ ครับผม
แต่คนเรามันสามารถผิดพลาดได้ เราก็ให้อภัยถ้าเกิดเขาสำนึกผิดอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อ๋อ
พูดดีอ่ะแต่ตอนดู MV เมื่อกี้
ทำไม ตอนเมื่อกี้ไม่เห็นเหมือนอย่างนี้เลยอ่ะ
โอ้โห จะไปตกเขาอย่างเดียวเลย
ไม่มีอันเดดพูดไป
<laughs>
ช่วงนี้นะครับเรายังอยู่กับน้องก้านตองนะครับแล้ว
ใช่ครับ
ค่ะ
ช่วงนี้นะก่อนที่เราจะได้ดูมิวสิกวิดีโอนะครับเกิดมาเพื่อฮักอ้ายเนี่ยเดี๋ยวเราย้ำเบอร์นิดนึงดีกว่าสำหรับใครที่อยากเล่นเกมในช่วงหน้านะครับเบอร์อะไรครับมันเดช
ค่ะ
0801776211ครับผม
เกมวันนี้ก้านตองคิดมาเองด้วยเดี๋ยวจะเป็นอะไรยังไงเดี๋ยวมาคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ครับผม
แต่ก่อนอื่นเลยเรามาพูดถึงช่วงนี้เนี่ย ที่เรารอคอย
พูดเกี่ยวกับเพลงเนี่ย
ค่ะ
พูดถึงเพลงก่อนเพลงนี้นะฮะเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรบ้างน้องก้านตอง
ผลงานเพลงนี้นะคะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งนะคะที่รักผู้ชายคนหนึ่งมากยอมแม้กระทั่งแบบว่าเราเสียใจ
อืม
เขาทำให้เราเสียใจสารพัดนะไม่ว่าจะเป็นมีคนอื่น
ครับ
อาจจะเป็นแบบว่า คือแบบมีเราก็รู้ว่าเขามีคนอื่นแต่เราก็ยังรอรักเขาเขาเลิกกับเราแล้วนะเขาไปมีคนอื่นแล้วอย่างเช่นนะคะ
ครับ ครับ ครับ
สมมตินะคะ ก้านตองเนี่ย พี่ต้นทิ้งก้านตองไปแล้ว
โอเค
พี่ต้นทิ้งก้านตองไปแล้วทีนี้ก้านตองอ่ะพี่ต้นไปมีแฟนสวยมากเลยนะมีใหม่โอ้โหแบบสวยมากแต่ว่าก้านตองก็ยังรักแล้วก็เขาเรียกอะไรนะซื่อสัตย์ต่อพี่ต้นคนเดียวยังไม่
ครับผม อ่า
ให้พี่เอนเดสมาจีบหนูนะ
อ่า
อ่า
ถึงพี่เอนเดสจะมาชอบหนู
อ่าเอาต่อครับต่อครับต่อ
แต่ว่า
<laughs>
ครับต่อครับผมกำลังอินมากเลยฮะ
ถึงพี่ โอเคถึงพี่เอนเดสจะชอบหนูแต่หนูก็ไม่
เออ อ๋อเขายังปฏิเสธอืม
เพราะหนูยังรักพี่ต้นแต่พี่ต้นด้วยแบบว่าไม่เคยใส่ใจหนูเลย
อืม
แล้วแบบทำให้หนูเสียใจต้องนอนร้องไห้ทุกคืนแต่ว่าเกิดมาชาตินี้ยังไงหนูก็รักพี่ต้นคนเดียว
โอ้ขอบคุณครับ
อันนี้คือเกิดมาเจอแบบในเนื้อเพลงไหมครับผม
<laughs> เออมีไหมมีเหตุการณ์มีไหม
อันนี้คือเรื่องจริงไหมครับ
มีไหมก็เป็นส่วนหนึ่งจริงๆแล้ว
อื ม
ผลงานเพลงนี้อยากจะบอกว่าชอบตั้งแต่ได้อ่านเนื้อแล้ว
ครับผม
เพราะว่าเป็นเรื่องราวที่แบบว่าเศร้าแล้วก็หลายๆคนแบบว่าจริงๆแล้วบนโลกใบนี้มันมีเรื่องราวแบบนี้จริงๆด้วย
ใช่ใช่
เพราะว่าหลายๆคนสมัยผู้หญิงสมัยนี้นะคะก็แบบว่า รักถ้าเขาไม่ดีก็เลิกแต่ว่าด้วย ด้วยสมัยก่อนเราเป็นเหมือนผู้หญิงสมัยก่อน
ครับ
คือแบบว่าถึงจะเลิกกับเราไปแต่เราถ้าเราเป็นผู้หญิงที่ดีจริงอ่ะคือไม่ใช่ว่าแฟนเลิก3วันแล้วก็ไปมีคนอื่นไม่ใช่
ครับผม
แต่ว่าต้องรอประมาณสัก15ปี
โอ้โหนานไปไหม15 ปี
5 ปีเลยเหรอครับ
นานไปหรือเปล่า
<laughs> ไม่ถึงอ่ะไม่ถึง <laughs> คะ
ก้านตองฮะคือเพลงนี้นี่ก็เปรียบเสมือนรักข้างเดียว
ใช่
รักที่แบบซื่อสัตย์ตลอดไปอะไรประมาณนี้
ตลอดไปประมาณว่าฉันจะรักแค่คุณคนเดียวซื่อสัตย์กับคุณคนเดียวยังไงก็มีคุณแค่คนเดียวเกิดมาเพื่อรักคุณคนเดียว
โอ้โหอ่ะโอ้โหพูด
ใช่
มาพูดถึงการร้องกันร้องยากไหมครับเพลงนี้ครับ
อยากจะบอกว่ายากมาก
อืม
ยากจริงๆค่ะไม่เคยเจอเพลงช้าที่ไหนร้องยากเท่าเพลงนี้มาก่อน
จริงอะ
ครับผม
จริงๆค่ะเพราะว่าที่บอกว่าร้องยากนี่คือใช้เวลา3วัน3
3 วัน
วันใช่3 วัน3วันนี้ก็คือวันแรกเนี่ยคือได้ฟังเพลงก่อนแล้วก็ดีไซน์ออกมาก่อนทีนี้ปัญหาก็คือตอนร้องอาจารย์สวัสดิ์อยากได้อย่างนี้
โอ้โห ครับผม ครับผม
ทีนี้ก็ต้องกลับไปแก้ใหม่ไปแก้แบบว่าเอาอาจารย์สวัสดิ์บอกว่าอยากได้อย่างนี้นะเราขออย่างนี้อย่างนี้เสร็จแล้วก็อาจารย์ก็บอกว่า
ครับ
ไม่เอาวันที่สองเราก็แบบเฮ้ยร้องไม่ได้ทีนี้เราความโชคดีของเราคืออาจารย์คนที่แต่ง
ครับผม
อาจารย์งัวน้อยคนที่แต่งก็คือมาด้วยแล้วบังเอิญอาจารย์ได้ร้องให้เราเราก็เลยมีโอกาสได้ดีไซน์แบบให้การหยอดคำมันง่ายขึ้น
อ๋อ ครับผม
แต่อยากจะบอกว่าเครียดมากร้องเพลงนี้
เพลงแสดงว่าโจทย์เพลงนี้คือยากมาก
ใช่ ยากคืออารมณ์มันเศร้าอะค่ะ
ครับผมด้วย
มันสูงสูงด้วยใช่ไหมครับร้องสูงด้วยใช่ไหม
เศร้ามาก สูง สูงแล้วก็ต่ำมากแล้วตอนที่ต่ำเราต้องเอื้อนคำให้มันแบบว่าให้มันดูมีอารมณ์ในเรื่องของอารมณ์เศร้ามากที่สุด
ครับ
ใช่มันร้องยากมาก
อืม ท่อนไหนครับที่ใช้อารมณ์แล้วก็ร้องยากมากที่สุดในเพลงนี้
ท่อนไหนใช่ไหมคะขึ้นต้นท่อนแรกเวลาส่วนตัวกันตองฟังเพลงใช่ไหมคะมันจะมีท่อนแรกเวลาขึ้นท่อนแรกปุ๊บมันถ้ามันดูไม่ใช่คำเหมือนเราจะเป็นประโยคขยายความอะค่ะ
ครับ อืม
ถ้าขึ้นท่อนแรกที่แบบว่าอุ้ยฟังแล้วแบบรู้สึกว่าอกหักแล้วอะขั้นท่อนต่อไปมันจะรู้สึกว่าฟังแล้วง่ายขึ้น
อ๋อ
อย่างเช่นคำแรกที่ท่อนแรกนะคะที่เราบอกว่าอยากสิถามหัวใจเจ้าของอะไรเงี้ยเป็นยังต้องทนเสียใจ คำว่าเสียใจ เสียใจนี่คือจะเสียใจอย่างเงี้ยธรรมดาก็ได้แต่ว่าทำยังไงถึงให้รู้สึกว่าในอารมณ์ในการร้องมันจะเสียใจจริงๆ
อืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อันเนี้ยเสียใจแล้วน้ำตาคลอเบ้าแล้ว <laughs> เออเออแต่ฟังดู
ค่ะ
ดู
ร้องยากนะเมื่อกี้ผม
ดูร้องยากมากๆอืม
ร้องยากยากยากมากโดยเฉพาะท่อนฮุก ท่อนฮุกที่ร้องแบบว่าน้องเกิดมาถ้าบอกว่าน้องเฉยๆอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
คือน้องตัวเราอ่ะตัวแทนเราได้แต่ว่าถ้าเรามีลูกขยักขึ้นไปมันก็จะรู้สึกว่าน้องเกิดมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นแบบนี้ขึ้นใช่
อืม การร้องเพลงยากๆแบบนี้นะ
ค่ะ
ต้องอกหักมาก่อนหรือเปล่า
ถามว่าเราก็อายุขนาดนี้มันก็ต้องมีบ้าง
เออ
ก็ต้องมีบ้าง
ก็มีบ้างค่ะแต่ว่าก็แค่เป็นส่วนหนึ่ง ในชีวิตคนปกติก็ต้องมีทุกคน
จ้ะ
ทุกคนต้องมีอกหักต้องผ่านเรื่องราวที่เสียใจแต่ว่าไม่ได้เสียใจในเรื่องความรักอย่างเดียวเราสามารถเอาเรื่องเสียใจอย่างอื่นมาถ่ายทอดในเรื่องราวของบทเพลงได้ ค่ะ
อืม
ก็อย่างเช่นแบบว่าสมมติเพลงนี้มันเป็นเรื่องราวที่แบบเศร้าเราจะทำยังไงให้เรารู้สึกว่าเศร้าก็ต้องอ่านเนื้อเพลงแล้วก็ทำความเข้าใจกับเขา
อ๋อ
ใช่
อยากดูอะไรแก้เศร้าไหมฮะ
อะไรดีคะ
เพราะว่ามีคนเอามา cover เยอะมากรู้หรือเปล่า
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ
น้องเกิดมาชาตินี้เพื่อฮักอาย
คันสิตายก็ให้ตายคาอกพี่ เขาให้น้องเกิดมาฮัก คนหลายใจจังพี่
คันบ่ตายจากนี้คงบ่ลืมอ้าย
อยากสิถามหัวใจเจ้าของเป็นหยังต้องยอมเขาหลอก น้ำตาไหลปอกปอกก็เหตุใจได้ ย้อนว่าฮักอ้ายแฮง จึงแข็งใจรออาย คิดแล้วเห็นใจคนคอยคนนี้ น้องเกิดมาชาตินี้เพื่อฮักอาย น้องเกิดมาชาตินี้ เพื่อฮักอาย ใจสิขาด
คนสุดท้ายนี่โอเคไหมฮะ
ค่ะน่ารัก
เฮ้ย
คนสุดท้าย
มากเลยแบบมีแบบใจสิขาดนะเพิ่งได้ดูนะคะเนี่ยน่ารัก
เออ
เป็น character
มากเลยอ่ะ
บิวอารมณ์มากนะทุกคนมีแบบ
น่ารักดีสวยนะ
มีอารมณ์แบบอารมณ์ร่วมเยอะมากนะครับผม
ค่ะ ขอบคุณมากมากเลยน่ารักจังเลยอ่ะ
แล้ว ถ้าไม่ดังจริงเขาไม่เอามา cover เนี่ยเออจริงไหม
อืม เมื่อกี้ดูแล้วเป็นไงบ้างครับ
น่ารักมากค่ะแล้วก็ไม่คิดว่าคนจะร้องเยอะด้วยค่ะเพลงนี้แล้วก็เพลงนี้ร้องยากมากจริงๆร้องยากแล้วก็เพลงเสียงสูงมากต่ำมากแล้วก็ต้องเอื้อนให้สุดด้วย
ครับผม ครับผมไหนๆเราก็ฟังเขาร้อง cover แล้วอยากฟังแบบ original จาก
ขอ
ค่ะ
น้องก้านตอง
ฟังแบบสดๆหน่อยได้ไหมครับ
สักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่ง
ได้
Exclusive
ได้ค่ะก็เอาเป็นท่อนฮุกเลยละกันนะคะ
จัดครับ
น้องเกิดมาชาตินี้เพื่อฮักอาย คันสิตายก็ให้ตายคาอกพี่ เขาให้น้องเกิดมาฮัก คนหลายใจจังพี่ คันบ่ตายจากนี้คงบ่ลืมอาย
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
สุดยอดจริงๆ
ฟังแล้วเหมือนอกหักแบบจะขาดใจอ่ะเออ
ผมอยากดู MV แล้วนะแต่ว่าก่อนที่จะไปดู
ค่ะ
MV เล่าเรื่องการถ่าย MV หน่อยครับเป็นไงบ้างครับผม
ได้ ก็ตอนที่วันถ่ายพี่เราก็ไปให้กำลังใจด้วยไปกับเราด้วยแล้วก็
ครับ จ้ะ
วันที่ถ่ายเราต้องเศร้ามาก ต้องเศร้ามากๆแล้วก็ต้องแบบว่า คือแบบต้องทำอารมณ์เหมือนชีวิตจริงเราเลยต้องถ่ายทอดให้คนดูรู้ว่า
อืม
ตอนที่เราร้องก็ว่ายากแล้วตอน
ครับผม
ที่แบบต้องถ่ายแบบเศร้ามากๆก็ต้องแบบโอ้โหทำยังไงดีนะเราก็ไม่เรา character เราก็แบบว่าด้วยเราก็เป็นคนร่าเริงใช่ค่ะสนุกสนานอะไรเงี้ย
ครับผม อันนี้ก็คือเราที่สีหน้าออกมาแบบนี้คือเรานึกถึงเรื่องเศร้าๆโอ
เรื่องเศร้าๆเรื่องเศร้าๆคือจะทำยังไงให้เราแบบ ก็ต้องแบบไม่ใช่ว่าเศร้าแล้วแบบว่าลืมท่อนนะไม่ได้
เออ
<laughs> ก็มีนะมีเป็นบางท่อนจริงๆอะมี
<laughs> เออ ครับผม
แต่ว่าก็ต้องได้เล่นมีได้ร้องไห้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
พี่ดอกอ้อก็แอบแซวตลอดว่าเฮ้ยร้องจริงเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าก็จะขำอยู่เรื่อย <laughs> เขากวนมากเลย
<laughs> พี่ดอกออก็แกล้งน้องนะตลอดเลย
ค่ะเขาให้กำลังใจให้กำลังใจ
เอาละครับวันนี้นะครับไหนๆก็พูดกันถึงขนาดนี้จะเป็นที่แรกนะครับและเป็นครั้งแรกนะครับที่เราจะได้ดูมิวสิกวิดีโอเพลงนี้พร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวให้ก้านตองส่งเลยครับผม
ค่ะเป็นอีกหนึ่งบทเพลงนะคะที่ก้านตองมีโอกาสได้ถ่ายทอดไว้เกิดมาเพื่อฮักอ้ายนี่ก็อยากให้หลายๆคนที่มีความรัก หลายๆรูปแบบอยากให้ฟังเป็นคติเตือนใจว่าคนเฮานี่ว่าความดีเท่านั้นที่จะคงทนนะคะเพราะฉะนั้นก็อยากมอบผลงานเพลงนี้เศร้าๆนะคะก็ฝากไว้ด้วยละกันนะคะเกิดมาเพื่อฮักอ้ายค่ะ
ไปฟังกันเลย
อยากสิถามหัวใจเจ้าของเป็นหยังต้องทนเสียใจ ในเมื่อคนไว้ใจ มีใคร อื่น กอดน้ำตาแทนหมอนนอนเจ็บช้ำกล้ำกลืนพอสะดุ้งตื่นก็คือทอดเขา คงเป็นเวรหรือกรรมอีหยัง ที่นางนั้นเทศเอาไว้ สิหนีไปทางใด ก็บ่มอมเจ้า ได้แต่หายใจ คอยอ้ายหวนคืนมาเว้า ถ้อยคำเก่าๆมาเว้า ใส่หู น้องเกิดมาชาตินี้เพื่อฮักอาย คันสิตายก็ให้ตายข้าอกพี่ เขาให้น้องเกิดมาหัก คนหลายใจจังพี่ คันบ่ตายจากนี้คงบ่ลืมอาย อยากสิถามหัวใจเจ้าของเป็นหยังต้องยอมเขา หลอกน้ำตาไหล ปอกปอกกะเหตุใจได้ ย้อนว่าฮัก อายแหงจึงแข็งใจรออาย คิดแล้วเห็นใจคนคอยคนนี้ น้องเกิดมาชาตินี้เพื่อฮักอาย น้องเกิดมาชาตินี้เพื่อฮักอาย คันสิตายก็ให้ตายข้าอกพี่ เขาให้น้องเกิดมาหัก คนหลายใจจังพี่ คันบ่ตายจากนี้คงบ่ลืมอาย อยากสิถามหัวใจเจ้าของเป็นหยังต้องยอมเขา หลอกน้ำตาไหล ปอกปอกกะเหตุใจได้ ย้อนว่าฮัก อายแหงจึงแข็งใจรออาย คิดแล้วเห็นใจคนคอยคนนี้ น้องเกิดมาชาตินี้เพื่อฮักอาย น้องเกิดมาชาตินี้ เพื่อฮักอาย
น้องเกิดมาชาตินี้เพื่อฮักอ้าย คันสิตายก็ให้ตายข้าอกพี่
มันม่วนแซบ2วันนี้ในรูปแบบซีดีและ DVD มีจำหน่ายที่ 7-Eleven ร้านซีดีชั้นนำทั่วประเทศ ดาวน์โหลดก่อนใครได้ที่ดอกจัน 123 7050
เศร้าขนาดนี้ เห็นน้ำตาไหมเดชเห็นน้ำตาที่
เศร้า
ค่ะ
ไหลออกมาไหม
ครับเห็น
น้ำตาของน้องเขาอะ
ฮะ
โอ้โหเล่นละครได้เลยนะรู้ไหม
ใช่เหรอ
ใช่ดูดินี่หน้าตาคนเศร้านะ
ใช่
เมื่อกี้เล่าเรื่อง
<laughs> ค่ะ
ขำนะเวลาเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นมาครับตอนถ่าย MV ครับ
ตอนถ่าย MV ใช่ไหมคะพี่ดอกอ้อก็จะแบบว่าตอนอยู่ในกองเขาก็ตำส้มตำก็จะกินไปเรื่อยๆทีนี้ก็หนูกำลังเล่นอยู่เปิดเพลงมาพี่โกก็แบบนี่มาก็จะให้ร้องไห้บทกำลังจะร้องแล้วกำลังจะร้อง
ครับ
พี่ดอกอ้อโทษนะคะเขาพูดเรื่องเกี่ยวกับ การผายลมขึ้น <laughs> หนูก็บอกว่าจนพี่โกสั่งคัดแล้วบอกว่า หนูก็บอกพี่คะเบาๆหน่อยค่ะตอนนี้หนูกำลังเศร้าอยู่ <laughs> แล้วเขาก็บอกว่าอย่าพูดดังอย่าพูดดังเขาอะพูดดังคนเดียว
เออ
แต่ถือว่าแบบเก่งนะแบบต้องมีสมาธิมากแล้วคือเป็นฉากที่ต้องร้องไห้ต้องแบบเศร้าอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยสวย ภาพ
ค่ะ
ภาพก็สวยแสดงก็น่ารักอันนี้พี่เด็กอ้อดูอยู่ป่ะฮะ
ค่ะ ค่ะ น่าจะดูหรือเปล่าไม่แน่ใจ
สวัสดีครับพี่ดอกอ้อครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ดอกอ้อนิดนึงนะครับผมอ่ะอันเดสเดี๋ยวพี่ให้น้องก้านตองพูดนิดนึงพอดีว่าอันนี้ทราบมาโดยส่วนตัวนะว่า
พี่ดาวสวัสดีครับ ครับ
น้องก้านตองชอบเพลงนี้มากๆก้านตองลองบอกคนดูหน่อยครับ
<laughs> ค่ะ จริงๆชอบทุกๆเพลงแต่ว่าโดยเพลงนี้ส่วนตัวมันจะเป็นเพลงที่โจทย์เรายากมากแล้วก็อารมณ์เพลงต้อง มาก่อนทีนี้ก็แบบว่าทำจริงๆเราอ่านเนื้อหาเราชอบเลย
อืม
เป็นเหมือนตัวตนของเราด้วยเรามีโอกาสได้ถ่ายทอดของหลายๆคนที่เป็นเหมือนเราและมีโอกาสได้ร้องบทเพลงเกิดมาเพื่อฮักอ้ายก็หวังว่าหลายๆคนก็คงชีวิตก็คงตรงกัน
ครับผม ครับผม
ใช่แต่ไม่ถึงขนาดแบบขนาดนี้แต่ว่าก็ยังแบบมีความเศร้าอยู่ในตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่เพราะฉะนั้นน้องตั้งใจขนาดนี้อันเดสบอกรหัสดาวน์โหลดเลย
ใครฮะ แล้วใครที่อยากดาวน์โหลดนะครับก็ต้องดอกจัน 1237050 นะครับหรือว่าตอน 6 โมง YouTube นะครับเราก็จะเอาเพลงนี้ลงใน GMM แกรมมี่โกลด์ Official นะครับผม
ครับหรืออุดหนุนอัลบั้มแท้เท่านั้น
ใช
อย่าใช้ของผีซีดีเถื่อนนะจ๊ะผมแต่ช่วงหน้าเราจะมาเล่นเกมกันแล้วนะครับผมช่วงหน้าเนี่ยใครอยากเล่นเกมกับน้องก้านตองนะครับโทรมาลงทะเบียนครับที่เบอร์
่ ค่ะ ค่ะ
0801776211 ครับผม
แล้วก็อย่าลืมประเด็นของเราด้วยนะคุณอยากบอกอะไรน้องก้านตองนะครับส่งมาที่แฟนทีวีแฟนทีวีนะครับ
ครับผมแต่ช่วงนี้ครับเราไปพักเบรกสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาสนุกกันต่อช่วงหน้าครับ
แฟนจ๋าฉันมาแล้วจ้าอยู่นี่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆแฟนจ๋า